เด็กๆครูเก๋วาดรูปเก่งรูปดูลูกสัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร แต่แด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  แดดีแดแดดีแดแดดีแด แด ไม่ใช่งูค่ะ ใครบอกสกูตเตอร์คะ ไม่ใช่สกูตเตอร์ นี่คือ giraffe ค่ะ เด็กๆสังเกตสิ giraffe ค่ะ นี่ ลูก ขนาดยีราฟยังมีเขา แต่เราไม่มีใคร เด็กๆสังเกตค่ะ ยีราฟเป็นอะไรคะลูกเนี่ย เป็นอะไรของมัน เป็นอีสุกอีใสอะไรเหรอลูก เป็นลายของมันถูกไหมเด็กๆจำง่ายมาก คือลูกจำนะ สมมุติว่าถ้าเราทำข้อสอบ ลูกพยายามอ่านโจทย์ไวๆ scanning scan คืออ่าน เร็วๆ skim คืออ่านแบบข้าม เราอ่านโจทย์ไวๆเลยว่าเรื่องนี้เขาถามอะไรบ้าง เราจะได้รู้ว่าประเด็นเขาถามคืออะไร แล้วรีบไปอ่านจะได้ประหยัดเวลา ลูกศิษย์ครูเก๋คนหนึ่งเนาะตอนที่เก๋เป็น ครูเก๋เรียนจบครูเนาะที่จุฬาเอกอังกฤษฝรั่งเศส แล้วก็ไปสอนที่โรงเรียนเตรียมเด็กๆว่าเด็กเตรียมเก่งไหมเก่งนะ50คนได้หมอกี่คนแกลองเดา 48 2คนได้วิศวะจุฬามีเด็กคนหนึ่งชื่อสมภพเป็นเด็กน่ารักมาก คือทุกเช้าอ่ะแต่นางเป็นสมาธิสั้นเนาะแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะชอบไปกูเก๋สวัสดีครับนางชอบกัดแขนกูเก๋ครับ แขนเป็นรูหมดเลย จำได้เลยว่าสมภพมาออกเสียงภาษาอังกฤษเก๋ฟัง คำนี้ลูกคนเก่ง นางตอนนี้เป็นหมอที่ศิริราชเป็นหมอตาหล่อมาก นี่อ่านว่าอะไร คำนี้ The garage แต่สมภพอ่านว่าอะไรคะลูกไทยีการาจีโอ้ เป็นฉันตกใจเลยลูกไทยีการาจีไม่ได้นะอันนี้อ่านว่า the garage พูดตามลูก the garage น่ารักมาก